A Place ห้องพักรายวัน ซอยเพชรเกษม หกสิบเก้า เปิดให้บริการแล้ววันนี้ด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน ห้องพักใหม่ สะอาดที่จอดรถสะดวกสบาย A Place เพชรเกษม หกสิบเก้า โทรเลย ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า สอง ศูนย์ ห้า สาม ห้า สาม หรือ ศูนย์ เก้า แปด เก้า หก ห้า ห้า เก้า หก สี่
อพาร์ตมิลค์ร้านนมสดปังปิ้ง อาหาร เครื่องดื่ม และของอร่อยอีกมากมาย พร้อมเสิร์ฟแล้ววันนี้ ที่อพาร์ตมิลค์เพชรเกษม หกสิบเก้า โทร ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สาม สาม สี่ สาม สี่
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะอยู่กับนกและรายการ Meet and Eat นะคะ วันนี้เราอยู่กันที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ จะพามาทานข้าวหมูแดงหมูกรอบที่ความอร่อยเป็นที่กล่าวขานมานานกว่า สี่สิบ ปี ที่ร้านนี้เลยค่ะ ข้าวหมูแดงสวนหลวงปู่เจ้า ร้านข้าวหมูแดงสวนหลวงปู่เจ้า ตั้งอยู่ที่ซอยร่วมพัฒนาหนึ่ง พระประแดง โดยมีคุณวิมลเป็นเจ้าของร้าน ซึ่งเดิมทีได้สูตรมาจากเพื่อนที่อยู่แถวสวนหลวง หลังจากนั้นก็ได้ปรับปรุงพัฒนาสูตรให้ได้ในแบบฉบับของตัวเอง และมาเปิดร้านอยู่ที่สมุทรปราการ แต่ก็ได้ให้เกียรติผู้ที่ให้ความรู้ จึงได้ตั้งชื่อว่าร้านข้าวหมูแดงสวนหลวง และมีคำว่าปู่เจ้าลงท้ายเพื่อแสดงถึงทำเลที่ตั้งร้านค่ะ สำหรับเมนูก็ตามที่เกริ่นมาเลยนะคะ คือมีทั้งข้าวหมูแดงและหมูกรอบ จะสั่งแค่ข้าวหมูแดง หรือจะสั่งแค่ข้าวหมูกรอบ หรือจะสั่งทั้งหมูแดงและหมูกรอบก็ได้เลยนะคะ เพราะว่าทุกจานจะเสิร์ฟให้แบบพูนจานจนอิ่มจุใจ เริ่มตั้งแต่ข้าวสวยร้อนๆโปะหน้ามาด้วยหมูแดงนุ่มๆ หมูกรอบแน่นๆ แบบมันน้อยแต่เนื้อเยอะ แถมยังมีกุนเชียง และไข่เป็ดต้มแบบยางมะตูมสีสวยๆ ที่แค่มองก็อดใจไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ ยิ่งทานกับน้ำราดที่ผสมสมุนไพรอย่างตะไคร้ ใบมะกรูด และพริกที่ผ่านการเคี่ยวมาอย่างน้อย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง บอกได้เลยนะคะว่าหอมกลิ่นเครื่องเทศและอร่อยลงตัวมากๆเลยค่ะ ร้านข้าวหมูแดงสวนหลวงปู่เจ้า เปิดขายทุกวันตั้งแต่เวลา หกนาฬิกาจนถึง สิบห้านาฬิกา สามารถสั่ง Delivery โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์สอง สามเก้าสี่ สองเจ็ดห้าหก หรือ ศูนย์หกหนึ่ง สองสามเก้าเก้า ศูนย์เก้าเก้า อย่าลืมนะคะ นึกถึงข้าวหมูแดงหมูกรอบ ที่ความอร่อยเป็นที่กล่าวขานมานานกว่า สี่สิบ ปี ต้องร้านนี้เลยค่ะ ข้าวหมูแดงสวนหลวงปู่เจ้า รับรองว่าอร่อยแน่นอน Meet and Eat Confirm